สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับด่านที่มีชื่อว่าปลาคาร์ฟตื่นขึ้น ด่านนี้จะมีทั้งหมดสองด่าน ใช้พลังงานหนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเริ่มกันเลยแล้วกัน ผมจะใช้เซตเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน เดี๋ยวรอให้มันเข้ามาใกล้ๆก่อน โอเคไปเลยซาบอก เดี๋ยวส่งไปสักสองตัวพอ เดี๋ยวผมดองตังค์ไว้ซื้อช็อกโกแลตแล้วกันนะ ไอ้แมวน้ำมันให้ตังค์เยอะอยู่ ผมว่าส่งไซบอกแค่อย่างเดียวคงไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวเอายางลบไปด้วยแล้วกัน เดี๋ยวน้ำมันตีรัวๆเนี่ย โอเคได้ช็อกโกแลตละ แล้วก็เก็บตังค์อีกหน่อยไว้ซื้อมังกรด้วงของผม โอเคได้มังกรด้วงละ ข้อดีของมันคือมันจะ knockback แล้วก็ slow ตัวที่มันไม่มีธาตุ ข้อเสียมันมีอยู่อย่างเดียวก็คือมันเดินช้ามากๆ บาฮามุดมาละ อ้าว แล้วกดออกไปตอนที่บอสมันออกมาด้วยนะ อ๋อผมลืมบอกไป ด่านนี้มันจะเป็นด่านปลดล็อกแมวปลาคาร์ฟร่างจริงร่าง true form ที่บาฮามุดไปตบอยู่นั่นนะแล้วก็โดนมันตบกระเด็นจะตายอยู่แล้วนะ ชนะ ไม่ได้อะไร ไปต่อด่านสองเลยแล้วกันนะ ด่านนี้ผมขอเอาอุปกรณ์ไปก่อนแล้วกัน เป็นซุ่มยิงแม็กแล้วก็ speed ไปเลย ดูสิ มีตัวอะไร อ๋อ ช้างมาก่อน แล้วก็กระต่ายสามตัว สี่ดิ เมื่อกี้มันสี่ตัวใช่ไหมโดนยิงไว้ ผมขอดองตังก่อน ต้องเก็บตังค์ไว้ซื้อช็อกโกแลตกับด้วง เก็บจากไอจิงโจ้เอาไว้สุด โอเค เอา engineer มาก่อน อ่า ได้ช็อกโกแลตกับด้วงละ อ่าแล้วช้างก็ตายพอดีเลย ไปต่อเลย โอเค บอสมาละ stack มันน่าจะเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ ไม่น่าจะต่างจากเดิมหรอก แต่รอมังกรด้วงผมเดินไปก่อน แต่เดินช้าชะมัดเลย ในรอบนี้ถึงนายจะมาสองตัวนายก็สู้เราไม่ได้นะ เฮ้ย ไม่ใช่แค่สอง เข้ามาเป็นสาม โอเค โดนด้วงผมไป ไปเลยบาฮามุด โอ้ย บาฮามุดไม่ได้เข้าไปตีเลย ได้ตีแป๊บนึง ที่เหลือคงต้องฝากความหวังไว้ที่ช็อกโกแลตกับด้วงแล้วแหละ อ๋อ ลืม engineer ไปเลย นี่นายลืมเล่าเหรอ แน่นอน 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 ฉันไม่ลืมนายนะ โอเค ตายไปหนึ่ง เหลืออีกสอง น่าจะชนะแล้วล่ะ มันไม่น่าจะมีแค่สามตัวแล้วมั้ง ถ้าเปิดมามีห้าหกตัวนี้คุณโกงนะ ถ้าตัวแบกที่ผมให้ด้วงกับช็อกโกแลตเลยนะ engineer เนี่ยเอาไว้ slow อย่างเดียวพอ โอเค มันตายไปหนึ่งตัวละ โอเค เคลียร์ละ จบแล้วแหละ ถ้าจบด่านนี้น่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ชนะ ได้ต้องได้ โอเคได้ละ เดี๋ยวไปดูหน้าตามันเลยดีกว่า โอเคครับ นี่คือหน้าตาของแมวปลาคาร์ฟเรา ร่างสองกับร่างสามนี่มันต่างกันนิดเดียวเองนะ แค่เปลี่ยนจากปลาปกติเป็นปลาคาร์ฟเอง เฮ้ย มันเปลี่ยนนี่นะ ผมลืมดูไป ร่างสองมันตีเดี่ยว ร่างสามมันตีพื้นที่ งั้นคลิปนี้ผมจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ